Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ คำถามวันนี้คือว่าการทำงานร่วมกับ AI เนี่ยจะเปลี่ยนวิธีคิดของคนทำงานไปยังไง ผมคิดว่ามันไม่ใช่เปลี่ยนแค่คนทำงานนะมันจะเปลี่ยนแบบมนุษยชาติโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าในบริบทการทำงานเนี่ยสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแน่ๆตอนนี้เราเริ่มเห็นบทบาทแล้วก็คือว่าเราจะเปลี่ยนจากคนที่ลงมือทำเนี่ยกลายเป็นผู้กำกับแทน นะครับซึ่ง ในการทำงานผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่อง mindset ก็สำคัญนะครับ อันแรกเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนจากคนหาคำตอบเป็นคนตั้งคำถามแทน นะครับ ในอดีตเนี่ยคนทำงานหรือจริงๆต้องบอกว่าคนที่เก่งในการทำงานด้วยเนี่ยคือคนที่รู้คำตอบเนาะมีความรู้ในหัวเยอะนะครับ แต่ในยุคที่ AI เนี่ยสามารถหาแบบคำตอบจาก แบบเป็นพันๆ paper ได้เนี่ยนะครับการรู้คำตอบเนี่ยจึงอาจจะไม่มีคุณค่าเท่ากับการรู้ว่าจะถามอะไรอ่ะคิดถึงเรื่องง่ายๆเขียนอีเมลก็ได้นะครับวิธีคิดแบบเดิมอาจจะคิดว่าเราจะเขียนอีเมลยังไงให้นี้ดูสุภาพแล้วก็เนื้อหาครบถ้วนอันนี้คือโฟกัสที่การเขียนใช่ไหมอันนี้ก็คือคำตอบ วิธีคิดใหม่เนี่ยเราจะต้องตั้งคำถามว่าฉันต้องการผลลัพธ์อะไรจากอีเมลนี้ จะได้สั่งให้ AI เนี่ยเขียนได้ถูกต้องนะครับอันนี้มันจะเป็นโฟกัสที่วัตถุประสงค์และบริบทแทน นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือบทบาทที่หนึ่งเนาะเปลี่ยนจากคน หาคำตอบเป็นคนตั้งคำถามนะครับ อันที่สองคือเปลี่ยนจากผู้สร้างเป็นคล้ายๆกับเป็น editor เป็นบรรณาธิการ นะครับ งานที่เป็นแบบการเขียนโครงร่างการ draft การหรือแม้กระทั่งการเขียนโค้ดเบื้องต้นการหาข้อมูลดิบเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของ AI ไปละ นะครับมนุษย์เนี่ยจะเปลี่ยนไปทำหน้าที่ตรวจสอบนะฮะคัดกรองนะครับปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จากเดิมที่เราอาจจะต้องเขียนสมมุติเราจะเขียนบทอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยต้องเขียนจากจากหน้ากระดาษเปล่านะฮะปัจจุบันนี้เราบอกว่าให้ AI ร่างมาสัก สามสี่ แบบ แล้วเราก็เลือกอันที่เราชอบมากที่สุดมาใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปตรวจสอบความถูกต้องปรับโทนนะฮะตัดอะไรที่มันไม่ไม่เหมาะสมออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความท้าทายของมันก็คืออยู่ที่ว่า เราต้องมีความรู้ลึกนะฮะเราต้องรู้ว่าสิ่งที่ AI เขียนมานั้นน่ะมันมั่วหรือเปล่านะฮะหรือว่ามันแม่นยำแค่ไหนอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของ editor เหมือนกับ editor ทั่วๆไปฮะ editor ทั่วไปก็ต้องรู้เนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า นะฮะอันที่สามคือเปลี่ยนจากเน้นความเร็วเป็นเน้นรสนิยมแทนนะครับเอ่อ AI ตอนนี้สร้างงานระดับปานกลางเนี่ยได้เร็วมาก นะครับความเร็วจะไม่ใช่จุดขายต่อไปแต่มันจะเยอะมาก นะฮะแล้วก็มนุษย์เองก็มี limit ในการเสพอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดตัดใหม่มันจะเป็นเรื่องรสนิยมกับวิสัยทัศน์ นะฮะสมัยก่อนจะบอกว่าใครทำงานเร็วสุดจะชนะใช่ไหมแต่ว่าในเมื่อทุกคนเร็วเท่ากันหมดเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องดูว่างานใครมีเอกลักษณ์มากที่สุด นะฮะหรือว่าเข้าถึงคนเข้าใจคนมากที่สุดได้ move คนได้มากที่สุดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณค่าของความเป็นมนุษย์กับรสนิยมเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นนะฮะแล้วข้อสุดท้ายผมคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนจากผู้เชี่ยวชาญด้านเดียวกลายเป็นคนที่เชื่อมโยง นะครับ เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยเสริมทักษะที่เราขาดได้ เช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักการตลาดที่คุณเขียนโค้ดไม่เป็นเนี่ย นะฮะตอนนี้คุณก็มี เอ ไอ ช่วยได้บ้างแล้วนะครับหรือคุณอาจจะทำ Data ไม่เก่งไงคุณก็มี เอ ไอ ช่วยได้บ้างแน่นอนคุณจะไม่เก่งเท่าคนที่เขาทำมาสายนี้ แต่ว่าคุณพอทำได้ทำหลายอย่างได้ทำรูปก็ได้ทำอะไรก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นจะเกิดมนุษย์ท่านใหม่ที่เรียกว่าเป็น generalist with เอ ไอ superpower นะครับสมัยก่อนเนี่ยสมมุติเราบอกว่า เราทำ dashboard โอ้ฉันทำ dashboard ไม่เป็นนะฮะทำ Power บี ไอ ไม่เป็นก็ต้องรอนะฮะฝ่าย Data อะไรไปฉันก็ทำงานของฉันไปแต่ทุกวันนี้เราทำเองได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดเดิมที่บอกว่าฉันจะทำแค่งานตรงนี้ที่อื่นฉันทำไม่เป็นฉันต้องรอคนอื่นเนี่ย มันจะสามารถเป็นการทำงานแบบ end to end ได้นะครับโดยมี เอ ไอ เป็นผู้ช่วยในส่วนที่เราไม่ถนัดซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้ทำได้ดีเท่ากับคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นแต่ เราจะเชื่อมโยงเรื่องได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น นะครับและของบางอย่างมันไม่ได้จำเป็นจะต้องการความลึกมากขนาดนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คนทำงานจะมองภาพรวมมากขึ้นนะฮะเห็น big picture ภาพรวมมากขึ้นเชื่อมโยงระบบได้ดีขึ้นนะครับโดยไม่ต้องไป ศึกษาเรื่องอะไรแบบสมัยก่อนที่ต้องที่ต้องแบบลงแบบโห detail ทุกเรื่องกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สิ่งที่ต้องรักษาไว้แล้วกันนะครับของมนุษย์ในยุคที่จะทำงานกับ เอ ไอ หนึ่งคือเรื่องวิจารณญาณนะ เขียนถูกหรือเปล่ามั่วหรือเปล่าเป็น half truth หรือเปล่านะครับ อันที่สองก็คือเรื่องจริยธรรมโอ้นี้สำคัญมากนะฮะต้องมีจริยธรรมต้องเข้าใจว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ขอบเขตอยู่แค่ไหน นี่ครับสุดท้ายคือการเห็นอกเห็นใจการเห็นอกเห็นใจหรือ empathy เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเรามีแบบความเห็นอกเห็นใจเวลาคนเขาเจอเรื่องลำบากอย่างเดียวแต่มันคือการเห็นอกเห็นใจผู้คนในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์ด้วยเขาต้องเจอเรื่องอะไรบ้างปัญหาเขาคืออะไรในพวกนี้เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยคือบทบาทที่เราน่าจะเป็นภาพกว้างๆในการใช้ เอ ไอ ในยุคต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที